อย่าโกรธเลยนะ
พร้อมไปตลาดยังครับ
ผมพร้อมตั้งแต่กลับมาแล้วเนี่ย
พร้อมยังครับ คุณแม็ก
พร้อมแล้วครับ
A few moments later.
โอ้ตอนนี้เราอยู่ตลาดแล้วใช่ไหมครับคุณแม็ก
ใช่ครับผม
เปิดมาคุณเคฟก็จะ เดินเลาะเลยครับ
ผมจะไปหาซื้อโมเดล
เป้าหมายคืออะไรครับ
สามส่วนครับ
คุณเป้าหมายครับพี่ งบเท่าไหร่ครับ
100 เดียว
พี่คือทางไหนครับ
มันหลายร้านครับ
เดินให้ทั่วเลยครับผมเพราะว่า
วันนั้นไม่เยอะขนาดนี้
ของมันเยอะทุกร้านเลย
มียันโทรศัพท์มือสอง
โอ้อยากได้อะไรกันเหรอทุกคน
ผมจะมาซื้อโมเดลครับ
มีเงินเหรอครับ
เยบะมือสอง
งบเท่าไหร่ครับ
มือหนึ่งดิอยู่ในกล่องงบผมเตรียมมา1,000 กว่าบาทวันนี้
เฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้ผมง่วงมาเลยครับใช่ไหมครับคุณพี
ใช่ครับ
เฮ้ยมหาสิคนจนเทพเหรอ
เช็คได้ไหมครับพี่หรือ
โอ้100 บาทนะครับ
อ๋อโอเคครับ100ใช่ไหมครับ
ผมขอดูหน่อยได้ป่าวครับ เอาตัวไหนครับเอาตัวนี้เมื่อกี้ใช่ไหมหยิบมาเลยนะมันเหมือนกันเนี่ย
อ๋อผมก็จะไม่รู้ว่าซื้อตัวอะไรครับว่าจะมาซื้อเสื้อ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าผมอยากได้ตัวอะไรแต่ตัวไหนน่าเสียผมเก็บหมดเลย
เช็คอินครับ
ตังปลายทางกันเลย
ได้แล้วครับหนึ่งชิ้น
ที่จริงคุณอยากได้อะไรครับ
1 หาร 2ครับไปร้านต่อไปกันเลยครับผมผมชอบอะไรแบบนี้มากเลย
สบายสบายครับ ผมแบบมาเดินเล่น
ใช่ครับ มาหาของมือสองครับ มันเป็นตลาดมือสองครับ ตลาดควายพัทยา แน่นอนครับผมเก็บคอนเทนต์ตลอดครับใช้ชีวิต ใช้ชีวิตดี
ผมเป็นน้องพี่ชาย
เอ้ยไอ้เคฟไปไหนวะ
มันเดินดูของเล่นแต่มันเดินดูของจริงมันคนละสไตล์กับผม
อ๋อเดินดูจริง
พี่
พี่คุณอยากได้อะไรครับ
เนี่ยพี่โอมรองเท้าสตาร์ทเนี่ยพี่
ไม่เป็นไรพี่มีแล้วน้องชาย
นี่เราเจอร้านที่น่าสนใจใช่ไหมครับ
300ได้ไหมพี่
ได้เลย ตัวไหน มาฮีโร่ใช่ไหม สวยเลยไซส์ L ได้ไซส์ใหญ่ ครับผม เดี๋ยวใส่ถุงให้ จะกินไปเท่าไหร่ครับ
ไป300ครับ ตอนนี้คุณแม็ก
ไปดูก่อนว่าขายอะไร
เขาเจอสิ่งที่เขาอยากได้แล้วครับลองไปเดินดูดิครับ
ไอ้เหี้ยกูเห็นคุณนะ
คุณหมด นี่ตัวไหน
เหมือนตัวที่ผมถามหาเลยตามหาเลย
โย
แต่มันไม่ใช่วะ
นี่ ร้านนี้เล็งไว้ก่อน
เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน
ใช่ครับ150เล็งไว้ก่อน
เอ้ย
ถือว่าเป็นอีกร้านที่ขายโมเดล
เอาไปไหนกัน
เล็งไว้แล้ว
คน150เอง
ตอนนี้คุณอยากได้อะไรไหมครับ
ตอนนี้ผมอยากได้แค่โมเดล
เจอตัวที่อยากได้ครับ
ยังครับ
ตั้งงบไว้
500ครับ
โอ้500นะครับผมหมดไปแล้ว 300 โอ้มีแต่เสียเสียนะครับเนี่ยเสียพี
ไม่งั้นก็ 1,000 อ่ะ ผมอยากได้นะ
ผมออมครับดูลูกศิษย์คุณไหมนะครับ
ผมท้อมากครับตอนนี้ผม
ค่าแรง200นะครับ
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีหีนะคะ
เดินมาซื้อโมเดล500-600ครับยอด
ผมไม่เจอโมเดลที่ผม ต้องการเลย
ครับผม อยากได้ของอะไรครับ
ผมอยากได้ของทุกตัวที่มันสวยครับแต่
ยังไม่เจอใช่ไหม
ยังไม่เจอ
สวัสดีคุณพี่ คุณอยากได้อะไร
สวัสดีครับ
ไม่รู้ผมดูก่อนมันตั้งได้ปะ
เขายังไม่เจอ ของที่เขาอยาก
เฮ้ยตัวละเท่าไหร่วะ
ไม่รู้พี่อยากได้ไปแล้วถือว่า
ถามเขายัง
ไอ้พวกนี้ตัวเท่าไหร่ครับ10 บาทหมดเลยแล้วครับ เก็บหนึ่ง
10 บาทมาเลยเหรอ โอ้
<laughs>
โอ้ยวะนะตัวนั้นผมก็อยากได้เหมือนกัน
เก็บของ เอาไปเป็นเซตแม่งเลย
ใช่เอาไปเป็นเซตเลย โอ้ ผมเอาตัวนี้กันอุลตร้าแมน
ตัวเดียวเองเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนบ้าง มีอะไรบ้าง
อยู่นี่30 บาทแล้ว ผมไม่สนสิ่งที่ผม ไม่ถ่ายแล้ว
ถ่ายอะไรดีน้องชายอันนี้มันก็เป็นเซตด้วยไม่ใช่เหรอ อ๋อมันตัวซ้ำใช่ไหม
ผมได้มา 3 ตัวเองไหน
ไม่ใช่ตัวซ้ำ
แต่มาคนละทางไงล่ะ
ใช่ก็เก็บไว้
<laughs> เอออย่าช้านะ เก็บหมดเลยได้ไหมเนี่ยพี่ อันเนี้ย พี่ถือให้หน่อยได้ปะ
พี่แม่งถือทุกอย่างอะ
ถือหน่อยถือหน่อย
เดอะแบก ของแท้
A few moments later.
หมดเลย
ผมเอาตัวนี้นะ10 บาทวันนี้ผมใช้ไปแล้ว310 บาท
หยุดอัดก่อนก็ได้
ความฝันวัยเด็ก
มันอาจเยอะไป
ผมชอบอุลตร้าแมนมากเลยครับทุกคน โย่ คุณพี่ คุณแอบแซบเหรอ
ก็ ชิวๆนะครับ
แอบแซบใช่ไหม
ผมหิวนะ
หมดไปเท่าไหร่ครับ
ฮะ
หมดไปเท่าไหร่
โดนไป25 บาทครับ
โอ้ครับผม ยังรับได้ครับผมหมดไป310 บาทแล้ว
ชิวๆที่หยอกนะวันนี้แบบชีเดียง
โอเค
อันนี้อะไรวะ
A few moments later.
โกโจโคตรเท่อะแม็ก
เป็น 40ใช่ไหมครับผม
พี่ครับถามราคาโกโจได้ไหมครับ เท่าไหร่ครับ ผม
<laughs> 大丈夫でしょ。だって君、弱いもん。
เอาเลยครับ
280เหรอ
ผมเอาเลยครับ ถือกล้องครับผม กดลงครับ
รวมของผมเลยนะครับ เอาอันนี้ตัวหนึ่งนะครับ
หักเอาเลยก็ได้ครับ
เอาออกเลยก็ได้ครับ
20 บาท คุณติดผมเท่าไหร่เนี่ย40
130อุลตร้าแมนของคุณตัวหนึ่ง
อ๋อโอ้คุณไม่ได้เอาเยอะหรอ โอเคค่อยว่ากันใหม่
ผมเอา3ตัวโอเค
คุณถือนะ โอ้คุณโจซาโตรุ
โอ้ยคุณจะรู้
ไปกันเถอะค่าแรงผม
ไหนขอดูหน่อยอุ้ยสวยมากเลยพี่โอม
ค่าแรงผมไปหมดแล้ว อ๋ออร่อย
แต่ก็ไม่รู้ว่า
แฟนผมชอบรถบิ๊กมากเลย แม็กไปไหนแล้ววะ
แม็กซิมของไปไหนอะ
นั่นไง โอ้แม็ก นี่มันอะไรกัน คุณหาอะไร
อุ้ย ผมไม่รู้ผม
นี่มันเหรียญอะไรวะสไปเดอร์แมน
เหรียญสไปเดอร์แมน
มีไดโนเสาร์อะไรก็ไม่รู้เต็ม
เราก็ย้ายมาอยู่อีกร้านหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ยเฉยๆอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยคลาสสิกว่ะ โหตัวนี้
พี่ชอบพวกอุลตร้าแมนเหรอ ดูนู่นดิ
ได้ครับได้ครับพี่ โคตรเท่เลยพี่
ว่างไหมกินไหม ไม่มีของวะ ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ผมจะเดินตัวอื่นด้วย
ผมเนี่ย
มันไม่มีอะไรบ้างวะ
ผมจะเข้าไปหาดูอยู่นะ
มีแต่มันเลยด้วย คุณเข้ามาด้วยก็ได้โอ้ช่วย
เดี๋ยวผมถือกล้องอยู่ ฮะ
อ๋อนี่มันอภิมหาอุลตร้าแมน
ได้หมื่นกว่าบาทอะ เอาไปได้ไหมพี่ได้ครับเดินได้มาเลยครับ
อ๋อซีโร่แขนขาดอุ้ย อะไรอะ
วิสาด
ผมดูไม่ทันวะ
ยืนได้ป่าวะ ยืนได้ไหม มันยืนได้ป่าวะ นี่ตัวเท่าไหร่ครับพี่ ที่กองอยู่เนี่ยครับ
มันมี100มี50มี20ครับ
ไอ้พวกนี้คือ100ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เชี่ย double
โอ้มีอุลตร้าเต็มไปหมดเลย เจ้าแม่อุลตร้า
มาเลยเดอ double พี่ชายเอาเหลืองๆมาให้ผมดูหน่อย
มี
เอ้ย ไอ้เชี่ย
ดูไม่เป็นวะไม่เคยดู
ตอนนี้วิซาร์ดแม่ง ตราตรึงในหัวใจ
เฮ้ยอันนี้มันตัวหยุดเวลานี่หว่า
ใช่เอ้ย คาบุโตะ
ชื่อไว้สักตัว
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ ความฝันของเด็กคือความเป็นจริงในอนาคต ผู้ใหญ่ที่หัวเราะเยาะมันไม่มีคุณสมบัติความเป็นมนุษย์แล้ว คนอย่างนายไม่มีค่าพอจะยกขึ้นเป็นครูบาอาจารย์เลย
ตัวนี้มันตั้งไม่ได้ปะ
ที่เซ็นทรัล300 400พี่ตรงเนี้ย เซ็นทรัล300 400 ไปดูมาใช่ครับ
จริงเหรอพี่ โอ้ขอบคุณมากครับ
อุ้ย
ใช่ผมเจอ
เมวิอุสยังมีเลย
เออมีเจ้าแม่อุลตร้าด้วยพี่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยนี่เจ้าแม่อุลตร้า
ใช่ครับอันนี้อุลตร้าแมนคิง
ดูไม่ทันหรอโห
รู้แต่แมนคิง
ใช่ โคตรตึงอ่ะ
เอ้ยตอนนี้แม่งวิซาร์ดอยากได้ปะ
อันนี้
แต่มันยืนไม่อยู่นะว่าตั้งแล้วยืนอยู่แล้วผมจับแบบ
อันนี้อุลตร้าแมนโซฟี่
โคตรเท่แต่มันถลอกอะพี่ ใช่สีมันถลอกไม่งั้นผมบอกแล้ว
ใช่ เอาเมวิอุสไหม
เออเบบี้ก็เท่นะแต่ ตามันถลอกนิดนึงอะ ไม่งั้นผมซื้อละพี่จะเอาไหมอะ
อ๋อไม่ครับ
พี่มาดูใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
คิง
เดี๋ยว มาเลยเด้อตัวก็
เบบี้ก็ไม่ได้แย่นะ เจอสักตัวสามตัว
อันนี้อุลตร้าแมนแอสตรา
เอสตรา
น้องชายอุลตร้าแมนเร็ว
อุลตร้าแมนเยอะมากเลยพี่
อะไรนะ
มีแต่อุลตร้าแมนเต็มไปหมด
ใช่ อุลตร้าแมนที่พวกเรารู้จักทั้งนั้น
อ๋อ ต้องเช็คเงินก่อนละ
สองตัว60 บาท
สามตัวพี่มีอะไรนะมันชื่ออะไรนะตัว
มาไรเดอร์ผมไม่เคยดูครับ
ผมเคยดูครับผมจำชื่อไม่ได้พี่
คาบุโตะ
งั้นผมเอาแต่อุลตร้าแมนก็ได้
A few moments later.
เท่าไหร่พี่สองตัว
60 บาทครับ
A few moments later.
หายไปไหนวะ
ดาบหายน้องชาย ดาบอยู่ข้างหลังไง
ไม่ดาบมันหายออกจากมือเนี่ย
ข้างหลัง ใช่
ผมคิดว่าผมจะ ซื้อ แต่ผมหาเจ้าของร้านไม่เจอ
มึงซื้อตัวไหน ซื้อตัวผู้หญิงถือดาบเหรอ
นี่150หมดเลยเหรอครับ อันนี้เหรอครับ200หมดเลยไหมครับ
คุณจะตัวไหน
อ่ะตัวนี้ตัวเท่าไหร่200
อันนี้ผมเลือกไม่เป็นอ่ะ
ใช่ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันแต่
ใช่
มันไม่มีร้านอื่นแล้วอ่ะ พี่เข้าใจบอ มันไม่มีร้านอื่นแล้วหรือเราจะไปสุ่มดีวะ เราจะไปสุ่มต่อไหมครับ
คุณจะสุ่มใช่ไหมผมพอใจแล้ว
ผมยังไม่พอใจแต่ตรงนี้ผมไม่เคยดูสักเรื่องเลย
โอเคงั้นก็จบแค่นี้นะ
ไปงั้นเราไปสุ่มกาชากันต่อดีกว่า
โอเคโอเค
ตัวนี้มันมีตำหนิขาย700แต่ก็เล่นได้ปกติครับ แต่ว่ามันทัดมันร้าวก็เล่นได้ปกติทุกอย่าง
ทัดมันร้าว
ก็ครับผมทัดมันร้าวที่ร้าวตามรูปที่เห็นนะครับ แต่ว่าก็ใช้งานปกติ
ใช้งานปกติได้
ครับผมโทรอะไรได้เลยครับ
โดนผมปาดเอาโกโจไปรู้สึกไงบ้างครับ
ผมรู้สึกท้อมากครับที่พี่ผมทำกับผมแบบนี้
แต่ผมเห็นก่อนนะครับ
แต่มันอยู่ต่อหน้าผมแล้วผมมองมันไม่เห็น
พวกคุณสองคนไม่
ไม่แบบคาแต่มองข้างล่างไงแล้วผมหันไปโกโจสวยเสร็จผม
ผมว่าผมจะสกิน
จะกลับไปร้านเดิมแล้วก็ไปมองดูความสิ้นหวังที่มันสูญเปล่าเผื่อเขาอาจจะแบบซ่อนไว้แล้วเอาออกมาขายอีกแล้วก็ได้
พี่มีอีกตัวไหมครับ
เผื่อมันมีอีกตัว
จบแล้วครับ
A few moments later.
เช็คอินไปเท่าไหร่ครับ
กูได้รีไวแท้
เช็คอินไปเท่าไหร่
300ครับ ครับมีรีวายนะครับ 3 ส่วน
ผู้เผารีวายวะใจเย็นน้องชายใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่ามาทำอะไรตรงนี้น้องชาย คุณใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ
ใช้ไป25 บาทครับ
ใช้ไปเท่าไหร่ครับ
300ครับ
ใช้ไปเท่าไหร่ครับ
ได้มา5
ใช้ไป200กว่าครับตอนนี้
ผมน่าจะประมาณเท่าไหร่ไม่รู้
ครับดูครับเนี่ยครับ
โอ้เชียดเค
รีวงรีวาย
ครับผมได้
พี่ขัด
เลยครับ
ขัดผม
เทควันครับเทควันครับ
สุดยอดไปเลยครับผมดูไม่เป็นครับ
ไปเลือกมานานมากเขาลดให้ผมด้วย
ผมดูไม่เป็น
แต่ตัวละ85เขาลดผมนะ300
ผมดูไม่เป็น
เลยที่ลดเยอะเลย
ผมจะจบคลิปแล้วครับรีวิวนะครับร้านเดียวกับที่ไปซื้อกันไหมครับ
ผมได้ของคุ้มมากครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมแบบสิ้นหวังนะผมไม่เจอตัวที่ผมอยากได้
คุณแม็กจะจบคลิปแล้ว
คุ้มครับ
คุ้มก็เฮีย
คุณอย่าเพิ่งจบคลิปสิครับเราจะไปสุ่มกาชากัน
ไม่ครับจบคลิปครับเจอกันครับคลิปหน้าครับ